มาแล้วทะเบียนรถมงคลในหลวงรอเสด็จโรงพยาบาลศิริราช เพิ่มเติมอีกคัน สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป รบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำข่าวสารนะครับ เรื่องราวของทะเบียนรถมงคลนะครับในหลวงพระราชินีนะครับทรงวางพวงมาลานะฮะในวันมหิดลนะครับ เจ้าขุนพระสินีนาถนะครับ ก็เสด็จด้วยนะฮะในครั้งนี้นะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอแรกนะฮะที่หนูได้ทำนะครับลงไปนะฮะ ก็ถือว่านะครับคลิปวิดีโอนั้นนะฮะก็มี นะครับอ่ารถหนึ่งคันนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็หมายเลขนะครับตรงที่เดินเข้าไปนะฮะท่านผู้ชม ในคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็มีข้อมูลมานะฮะหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับ ก็เลยนำมา บอกมา ข่าวสารนะครับ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม สำหรับนะครับ ตัวเลขที่เพิ่มเติมมานี้นะฮะก็ถือว่า เป็น เลขทะเบียนรถอีกคันนะครับที่ใช้ ในการเดินทางนะฮะ ส่งงานนะครับอยู่บ่อยๆ ครั้งเลยนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ ตัวเลขทะเบียนรถนะคะคันนี้ก็ทั้งสองคันนะครับไปตรงกันนะฮะอยู่ที่เลขนะครับท่านผู้ชมหนึ่งเลขนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม แต่ก็มีนะครับความ เชื่อมสัมพันธ์กันนะครับระหว่างทะเบียนรถสองคันนี้นะฮะท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวหนูพามาดูนะครับเป็นทางนะครับตรงนี้นะฮะ หมายเลขนะครับสี่สิบแปดนะครับก็คือเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ เป็นตัวเลขคู่ที่น่าลุ้นเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวหนูนะครับพามาดูนะครับทะเบียนรถมงคลอีกคันนะท่านผู้ชม ก็คือนะครับ รอยอรอนะฮะหนึ่งสองนะฮะท่านผู้ชม หนึ่งสองนี้นะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยนะครับแล้วก็เป็นสิริมงคลนะครับอาจจะจับสลับนะฮะท่านผู้ชม สองหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ ต่อมานะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับ ทะเบียนรถอีกคันนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับแล้วก็ขีดแล้วก็เก้าแล้วก็เก้าแล้วก็หนึ่งนะท่านผู้ชม คันนี้ก็เป็นทะเบียนรถที่ส่ง นะครับออก ไปนะครับ วางพวงมาลาที่โรงพยาบาลศิริราชนะฮะท่านผู้ชม โรงพยาบาลศิริราชนะฮะก็ถือเป็นโรงพยาบาลที่มีต้นแบบนะครับหลายๆเรื่องนะครับแยกตึกนะครับการรักษาโรคเป็นตึกเป็นตึกนะครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับกดกระดิ่งแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นนะครับขอขอบคุณครับ